สวัสดีฮะ สวัสดีคนดูหน้าเก่าแล้วก็คนดูหน้าใหม่ทุกท่านด้วยนะครับ ผม Katsukawa คัตสึนะครับ หรือเรียกสั้นๆว่าคัตสึนะครับ ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนเลยนะครับ ในที่สุดผมก็ได้เปิดช่องใหม่นะครับ ซึ่งคิดหนักอยู่พอสมควรนะครับว่าจะเปิดวันไหนจะเริ่มต้นวันไหนจะอัดคลิปวันไหนดีนะครับ แต่สุดท้ายก็ได้เริ่มแล้วนะครับเนาะก็ยินดีกับตัวเองหน่อยแล้วกันเนาะ มาถึงคำถามสำคัญแล้วกันเนาะผมเป็น VTuber หรือเปล่านะครับ ที่จริงจะเรียกว่าผมเป็น VTuber ก็ยังไม่ถูกนะครับ อาจจะต้องเรียกผมว่าเป็น VTube ธรรมดานะครับเนาะ เพราะผมก็ยังไม่ใช่ VTuber เต็มตัว แล้วก็ยังตัดสินใจกับตัวเองไม่ได้เลยนะครับว่าเราเป็น VTuber หรือเปล่านะครับเนาะ เอาเป็นว่าเรียกผมว่า VTube แล้วกันนะครับเนาะ ส่วนใหญ่ที่ทุกคนจะได้เห็นในช่องนี้นะครับ ก็จะเป็นเล่นเกมนะครับ แล้วก็ live stream แล้วก็ไลฟ์พูดคุยซะส่วนใหญ่นะครับ เอ่อ ถ้าใครที่คาดหวังจะเห็นความน่ารักจากช่องนี้นะครับ บอกเลยว่าไม่น่ามีนะครับ เอาเป็นว่าก็ขอแนะนำตัวไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่ามันเกินหนึ่งนาทีแล้วนะครับเนาะสำหรับคนดูใหม่ก็ยินดีที่ได้รู้จักนะครับผมสำหรับคนดูเก่าก็ยินดีที่ได้พบกันอีกครั้งด้วยนะครับ ก็เจอกันไลฟ์หน้าหรือว่าคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย